สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld
Let's synchronize.
สำหรับเครื่องจักรแล้ว ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ช่วยอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ ให้กับมนุษย์ได้มากขึ้น และที่สำคัญนะคะ เครื่องจักรเหล่านี้ก็มีทั้งขนาดที่เล็กมากๆ ไปจนถึงขนาดที่ใหญ่โตมโหฬารหรือแม้กระทั่งใหญ่ที่สุดในโลก และในคลิปนี้นะคะแอดก็เลยรวบรวมบรรดาเครื่องจักรอันทรงพลังที่บอกเลยค่ะว่า แต่ละอย่างเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่อง ZoneGus กันนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ เบลัส 75710 แน่นอนนะคะว่าสำหรับอุตสาหกรรมประเภทเหมืองแร่และถ่านหิน กว่าจะได้มาซึ่งแร่และถ่านหินที่อยู่ลึกลงไปใต้ดินนั้น สิ่งสำคัญนะคะก็คือจะต้องกำจัดหินขยะจำนวนหลายแสนตันซะก่อน ซึ่งขั้นตอนนี้จำเป็นจะต้องใช้รถบรรทุกที่เรียกได้ว่า ยิ่งใหญ่ยิ่งดีนั่นเอง และเจ้ารถบรรทุกขนาดใหญ่มหึมาจากเบลารุสที่มีความยาวมากกว่า 20 เมตร มีความสูงนะคะกว่า 8 เมตร และอย่างกว้างเกือบ 10 เมตรคันนี้ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออุตสาหกรรมเหมืองแร่โดยเฉพาะ โดยสามารถรองรับน้ำหนักได้มากถึง 450 ตัน เรียกได้ว่าแค่เพียงกะเดียว เจ้าสัตว์ประหลาดคันนี้สามารถที่จะขนหินจำนวนมากไปเติมเต็มสระว่ายน้ำโอลิมปิกหลายๆแห่งได้อย่างสบายๆเลยล่ะค่ะ และนั่นนะคะจึงทำให้สัตว์ประหลาดคันนี้ยังคงครองแชมป์รถบรรทุกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกมาตั้งแต่ปี 2013 และมันยังมีความจุมากที่สุดในโลกอีกด้วยนะคะ โคมัตสึ P&H L2350 รถตักล้อยางที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกที่ถูกออกแบบมานะคะ เพื่อใช้ในงานเหมืองแร่พื้นผิวคันนี้ เรียกได้ว่าเป็นเครื่องจักรที่มาพร้อมความใหญ่โตมโหฬารที่ถูกบันทึกไว้ใน Guinness World Record ว่าเป็นรถตักล้อยางที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยความยาวประมาณ 20.2 เมตร หรือเทียบเท่ากับวาฬสีน้ำเงินตัวเต็มวัย 1 ตัว อีกทั้งยังมาพร้อมความสูงถึง 6.7 เมตร หรือเทียบเท่านะคะกับตึก 2 ชั้นนั่นเองล่ะค่ะ และที่สำคัญนะคะรถยักษ์คันนี้ยังสามารถจุน้ำหนักได้มากถึง 360 ตัน และยังยกได้สูงถึง 7 เมตรอีกด้วยนะคะ XCG 88,000 รถเครนตีนตะขาบขนาดใหญ่ที่สุดในโลกที่มีกำลังยกนะคะตั้งแต่ 3,600 ไปจนถึง 4,000 ตันที่มีบูมยาวสูงสุด 144 เมตรความยาวรวมสูงสุดอยู่ที่ 173 เมตรที่ผลิตนะคะโดย XCMG จากประเทศจีนที่ทำลายเจ้าของสถิติเดิมอย่าง Liebherr LR 13,000 ไปในที่สุดนั่นเองนะคะนอกจากนี้แล้วเจ้าเครนตีนตะขาบยักษ์คันนี้ยังเป็นหนึ่งในยานพาหนะภาคพื้นดินที่ใหญ่ที่สุดที่ใช้งานอยู่ในปัจจุบันและจากการผลิตอย่างเป็นทางการนะคะในปี 2013 ก็ได้กลายเป็นยานพาหนะภาคพื้นดินขับเคลื่อนด้วยตัวเองที่มีขนาดใหญ่ที่สุดตามขนาดรวมแซงหน้ายานพาหนะขนส่งแบบตีนตะขาบของนาซาไปอีกด้วยนะคะเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ แบ็คเกอร์ 293 รถขุดดินขนาดยักษ์ของเยอรมันที่มาพร้อมความสูงกว่า 95 เมตรและยาวนะคะมากถึง 225 เมตรอีกทั้งยังมีน้ำหนักรวมกว่า 15,650 ตันเรียกได้ว่ามีขนาดนะคะพอๆกับเรือหรูที่มาวิ่งอยู่บนบกเลยก็ว่าได้ล่ะค่ะโดยเจ้าสัตว์ประหลาดยักษ์ตัวนี้เป็นเครื่องจักรกลนะคะที่ออกแบบมาเพื่อใช้ในงานเหมืองแร่ถ่านหินเยอรมนีและยังถือได้ว่าเป็นยานพาหนะขับเคลื่อนบนพื้นดินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วยนะคะเรียกได้ว่าขนาดของมันเนี่ยพอที่จะทำลายเมืองทั้งเมืองได้อย่างสบายๆเลยล่ะค่ะอย่าว่าแต่พังเมืองเลยนะคะถ้าจะน่ากลัวสักขนาดนี้โลกทั้งใบมันก็สามารถจัดการได้ภายในพริบตาเลยนะคะแค่คิดก็หลอนแล้วนะคะ เรือกัวซินหนึ่ง และนี่นะคะก็คือเรือเพาะพันธุ์ปลาลำแรกของโลกเรือเลี้ยงปลาอัจฉริยะของจีนที่มีความยาวกว่า 249.9 เมตรกว้าง 45 เมตรซึ่งเปิดตัวไปนะคะเมื่อปี 2022 โดยเรือลำนี้จะมีห้องเพาะพันธุ์ปลากว่า 15 ห้องสามารถเพาะพันธุ์ปลาและก็เลี้ยงปลาได้มากถึง 3,700 ตันต่อปีและนอกจากจะเป็นเจ้าของสถิติเรือเพาะพันธุ์ปลาลำแรกของโลกแล้วเรือลำนี้นะคะยังทำสถิติเป็นเรือเพาะพันธุ์และก็เลี้ยงสัตว์น้ำที่ใหญ่ที่สุดมีถังที่ใหญ่ที่สุดและปริมาณการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่มากที่สุดรวมถึงสามารถเลี้ยงปลาได้หลากหลายสายพันธุ์อีกด้วยล่ะค่ะโดยภายในเรือนะคะเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สามารถควบคุมได้ทั้งแสงอาทิตย์ออกซิเจนรวมถึงคุณภาพน้ำที่ใช้เลี้ยงปลาอีกทั้งยังทนต่อพายุและไต้ฝุ่นรวมถึงภัยพิบัติระดับ 4 ได้เป็นอย่างดีอีกด้วยล่ะค่ะซึ่งในอนาคตนะคะจีนวางแผนที่จะสร้างเรือเพิ่มขึ้นอีก 50 ลำซึ่งคิดเป็นจำนวนเงินนะคะประมาณ 50,000 ล้านบาทเพื่อที่จะเพาะเลี้ยงปลาให้ได้มากกว่า 200,000 ตันต่อปีนั่นเองนะคะ เครื่องชนอนุภาคเฮดรอนขนาดใหญ่ ฟังแค่ชื่อนะคะ หลายคนอาจจะไม่รู้จักกับเครื่องจักรขนาดยักษ์ชนิดนี้มาก่อนว่ามันคืออะไรสำหรับเครื่องชนอนุภาคเฮดรอนขนาดยักษ์หรือ LHC นั้นก็คือเครื่องเร่งอนุภาคที่มีขนาดใหญ่และมีพลังงานสูงที่สุดในโลกที่มนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งเป็นท่อใต้ดินนะคะ ลักษณะเป็นวงแหวน ขนาดความยาวเส้นรอบวง 27 กิโลเมตร เพื่อเป้าหมายนะคะ นั่นก็คือการศึกษาฟิสิกส์พลังงานสูง การตอบคำถามที่ว่าโลกนี้สร้างจากอะไร มีอะไรเป็นองค์ประกอบมูลฐานทางกายภาพ โดยจะนำโปรตอนพลังงานสูงมาชนกัน ซึ่งเครื่อง LHC นะคะ ตั้งอยู่ที่เซิร์น ในบริเวณชายแดนของสวิตเซอร์แลนด์กับฝรั่งเศส ซึ่งเป็นศูนย์กลางและก็ศูนย์รวมของการวิจัยทางฟิสิกส์ของยุโรป ที่มีการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ต่างๆมากมาย และหลายๆเรื่องก็ได้รับรางวัลโนเบลอีกด้วยนะคะ Talon A1 จาก Stratolaunch เครื่องบินนะคะที่ได้ชื่อว่ามีปีกยาวที่สุดในโลกและใหญ่ที่สุดในโลกที่ก่อตั้งนะคะโดยพอล อาแลนอดีตผู้ร่วมก่อตั้ง Microsoft ผู้ล่วงลับในปีคริสตศักราช 2011 โดยหน้าที่หลักของมันนั้นได้ถูกออกแบบมาเพื่อที่จะใช้เป็นฐานส่งดาวเทียมจากบนฟ้าสู่วงโคจรนอกโลก โดยมีความยาวจากปลายปีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งรวมกว่า 117 เมตร หรือเทียบเท่านะคะกับความยาวของสนามอเมริกันฟุตบอลเลยทีเดียวล่ะค่ะ โดยประกอบไปด้วยลำตัวนะคะของเครื่องบิน 2 ลำ และเครื่องยนต์ 6 ตัว โดยล่าสุดได้มีการทำการบินด้วยจรวดเป็นครั้งแรกเมื่อต้นปีที่ผ่านมา และพวกเขาก็ทำได้สำเร็จ โดยสามารถที่จะบินนะคะ แตะเพดานบินที่ระดับความสูงประมาณ 20,000 ฟุต และทำความเร็วเหนือเสียงได้สูงถึงเกือบ 5 มัคหรือเกือบ 6,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าสุดยอดไปเลยนะคะ เป็นยังไงคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่ามนุษย์เราจะสามารถคิดค้นเจ้าปีศาจยักษ์เหล่านี้ขึ้นมาได้ แต่เชื่อเถอะค่ะว่าสำหรับมนุษย์แล้วอะไรๆก็เกิดขึ้นได้เสมอละค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ อยากจะให้มีสิ่งประดิษฐ์ในเชิงสร้างสรรค์ออกมาให้ได้เห็นกันเยอะๆ ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีขนาดที่ใหญ่โตมโหฬาร แต่ขอแค่เพียงเป็นอะไรที่ไม่ทำร้ายโลกที่น่าสงสารใบนี้ก็เพียงพอแล้วนะคะหากว่าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ